คุณผู้ชมครับขยับไปที่นครราชสีมานะครับมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวชมกังหันยักษ์นะฮะจำนวน สิบสอง ต้นของการไฟฟ้าที่เขาตั้งตระหง่านเอาไว้ก็ไปถ่ายรูปแล้วก็สัมผัสบรรยากาศอากาศโดยรอบกันนะครับก็หลายคนก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์แชร์กันนะครับในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากจุดที่เห็นนะครับเป็นที่บริเวณริมถนนมิตรภาพตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมามีกังหันลมยักษ์นะครับจำนวน สิบสอง ต้นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับก็เป็นจุดเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ที่น่าประทับใจแห่งหนึ่งของโคราชด้วยแล้วก็บริเวณโดยรอบเองเนี่ยนะครับยังเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองตอนบนนะครับที่สามารถไปปั่นจักรยานกันได้นี่โอ้โหอากาศดีบรรยากาศดีมากนะครับชิลๆแบบนี้เนี่ยไม่ไกลจากกรุงเทพมากไปเที่ยวกันได้นะฮะ
ค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ